เอาแม่อึบอุ้ย ดำปึ๊ด เอาแม่เอาแม่ตัวนี้โอ้ปลายัง กด กดคือเก่า เอาพี่น้อง ดึงเลี่ยน สวัสดีครับยามเช้าๆพี่น้อง มาตกปลากดปลากดคือเก่าพี่น้องตามท่าน้ำนี่ ตามท่าน้ำพี่น้อง บ่ไปไกลมันแถวนี้ละ หมดมาโดนละเป็นอาทิตย์ละ เรือจนค้างโคก สำหรับเหยื่อก็เป็นคือเก่าพี่น้องเหยื่อหมัก เบ็ดกะเบอร์11คือเก่า ไปเฮาลองเบิ่งยามเช้ามันจะกินให้บ่ มา เคาะสนิมก่อนบ่ได้มาโดนละ ลองท่าเรือนี่ก่อนพี่น้อง แล้วค่อยเคลื่อนลงไป แถว ไต่นี่ ฮึบ ปลากดน้อยดีนี่ ใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ แต้มแรกแต้มแรก เอา ก็แย่งอย่างดี เอาไว้ก่อน ตอดตอด ตอด ฮึบโอ้ สวย ฝั่งข้ามมาฝั่งพี่น้อง สวยเลย ถือว่าใหญ่และช่วงนี้ ลืมต่อเขา เอา น้ำตื้น เอาแม่เอาแม่โอ้ตัวนี้โอเคพี่น้อง เอาแล้ว ใหญ่ กดหยวกกดหยวก โอเคอยู่ เอา ตอดตอด ตอด เอา ติดเสย ก็แย่ง ก็แย่งหลายช่วง ไป ติดอยู่เด้ป่า กดน้อย เอ้า อยู่ตรงนี้ อุ้ยอุ้ยไปเอา อุ้ย เอาแม่ กดยวกกดยวกสองตัวแล้วกดยวก โอเคพี่น้องสามตัวได้ลาบ อุ้ย อุ้ย โอ้แม่ ปลากินยาก แทบว่าสิบุกินเลยแล้ว นี่คือสวยแหละพี่น้อง ปลาบ่ค่อยกินไหม เอาแม่อึบ อุ้ย ดำปึ๊ด ในหิน ป่าในหินเลยดำ พรางตัว คุณนะป่าบ่อน ฮึบ แล้วแม่เอาแม่ตัวนี้โอ้ปลายัง กดคือเก่า เอาพี่น้อง ดึงเลี่ยน โอ้สวย ไปไหม โอ้ เออ ใช้ได้ใช้ได้ พาเมื่อละพอได้กินแล้วพี่น้อง ใช้เวลา พอสมมาพาควร โอ้ ตอด แล้วเสยเอา นี่ หยุดหยุดหยุด โอ้โอ้ ไปเฮา น่าจะพอแล้วพี่น้อง สมมาพาควร พอได้ทำคลิป พอได้ทำคลิป มีปลากดประมาณจัก10 ปลายนี่แหละ ไปเฮา กลับบ้านพี่น้อง สวยละ ตกตามหินพี่น้องตามร่องหินมาลายนี้ ร่องมานี่ ว่าท่านได้ไปสุดดอก